อัดอยู่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ โอเค
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกๆคนก่อนเลยนะคะ และตอนนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel BLUE NIKKI ปรบมือ เย้ <laughs> ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ก็มีชื่อว่าลูกไม้นะคะ ถ้าในญี่ปุ่นเนี่ย เวลาทำงานก็จะใช้ชื่อว่าคิตตี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยก็จะชอบเรียกว่าไม่ไมนั่นเองค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยลูกไม้เป็นคนไทยนะคะ ถึงจะมีหลายๆคนบอกว่าหน้าเหมือนคนญี่ปุ่นมากเลย ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่ก็คือเป็นคนไทย 100% ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยค่ะ แล้วก็เกิดที่ประเทศไทยด้วยนะคะ แต่ว่า ลูกไม้เนี่ยชื่นชอบญี่ปุ่นมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้มาเรียนที่นี่ แล้วก็ได้ทำงานต่อที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ก็เลยอยู่ญี่ปุ่นมาได้ระยะเวลานานๆพักหนึ่งแล้วค่ะ ค่ะ และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือที่มาของชื่อ Channel BLUE NIKKI นั่นเองนะคะ คำว่า BLUE NIKKI จริงๆแล้วเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ คำว่า Blue ก็คือทับศัพท์ภาษาอังกฤษที่แปลว่าสีฟ้านะคะ ส่วนคำว่า Nikki ในภาษาญี่ปุ่นนั้นแปลว่า Diary หรือว่าสมุดบันทึกนั่นเองค่ะ เมื่อนำมารวมกันแล้วก็จะได้คำว่า BLUE NIKKI ซึ่งแปลว่า Diary สีฟ้าค่ะ นั่นก็คือ Diary เล่มโปรดของเราเองนะคะ ที่เราตั้งใจตั้งชื่อนี้เนี่ย เพราะว่าเราต้องการเหมือนถ่ายทอด Diary ของเราเอง ที่บันทึกความทรงจำดีๆ ประสบการณ์ดีๆ ที่เราได้ใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่น ทำออกมาถ่ายทอดออกมาสื่อสารออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอให้กับทุกๆคนนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของคอนเทนต์ที่เราตั้งใจและคิดเอาไว้ว่าจะทำนะคะ ก็เรียบง่ายค่ะ เป็นแบบไลฟ์สไตล์ของเราเองนะคะ อย่างที่เราตอนแรกเราเกริ่นนำ ไปทางต้นคลิปแล้วเนาะว่าเราอยากจะทำเป็นไดอารี่ส่วนตัวในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะคะ ก็คือถ่ายทอดการใช้ชีวิตจริงๆของเราในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ส่วนมากนะคะเราก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คือเป็นคนชอบเที่ยวมากเลยค่ะทุกคน ก็ อาจจะ เน้นไปทางเที่ยวไปทางกิน ร้านอะไรที่เรารู้สึกว่าร้านนี้ดีร้านนี้เด็ดก็อยากจะนำเสนอให้กับทุกๆคน หรือว่ามีที่ไหนที่เราคิดว่าอันเนี้ยเราชอบนะหรืออยากจะแบ่งปันให้ทุกๆคนก็จะทำเป็นคอนเทนต์ออกมานะคะ และนอกจาก Channel ใน YouTube นะคะ แล้วก็ยังมีเพจ Instagram ที่เราเปิดมาพร้อมๆกันแต่ใช้ชื่อเดียวกัน นั่นก็คือชื่อเพจ BLUE NIKKI นั่นเองนะคะ เอาไว้คอยอัปเดตข่าวสารให้ทุกๆคนนะคะ ว่ามีการลงคลิปแล้วนะใน YouTube แล้วก็จะมีการลงรูปสวยๆที่เราได้ไปถ่ายมาตอนที่เราไปทำคลิปนะคะ แล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คอยติดตามชมกันด้วยนะคะ ว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์อะไร แล้วก็ทาง DM ของ Instagram นะคะ ทุกคนสามารถ DM เข้ามาคุยกับเราได้นะคะ ว่ามีอะไรอยากจะนำเสนอติชม หรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหน อยากดูคอนเทนต์อะไรก็สามารถ DM เข้ามาคุยกันได้นะคะ เราอยากคุยกับทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ก็จะรอ DM ของทุกๆคนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ดูคลิปแนะนำตัวของเรามาจนถึงตอนนี้เนาะ ก็ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจต่อไปให้ลูกไม้ด้วยนะคะ ก็จะตั้งใจทำคลิปทำคอนเทนต์ดีๆสนุกๆออกมาให้ทุกๆคนได้ดูนะคะ ก็อย่าลืมติดตาม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง BLUE NIKKI ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และในคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาให้ทุกๆคนดู หรือว่ามีคลิปอะไรออกมา ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้เราต้องไปละ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิด ยังมีอะไรตลกๆสนุกๆให้ทุกคนดูท้ายคลิปด้วยนะคะ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ ค่ะ แล้วนอกจาก <laughs> ใช้ชีวิตของ <laughs> พูดผิดอีกแล้ว อาจจะลง <laughs> เฮ้ย เอาใหม่อีกรอบ ตั้งใจทำที่ <laughs> ผิดหลายเทคเลย ทำไงดี <laughs> ก็มือใหม่อัดคลิปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อน คอยเป็นกำลังใจให้ลูกไม้ต่อไปด้วยนะ <laughs> แล้วคนพูดอะไร <laughs> เราต้องพูดอะไรดีนะ ลืมบทแล้วเหนื่อยละ